จากท้องนาสู่ท่าเรือ การส่งเสริมข้าวครบวงจรสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัด ในน้ำมีปลาในนามีข้าว คำกล่าวนี้คงจะไม่เกินเลยสำหรับประเทศไทย ข้าวพืชอาหารหลัก และสินค้าส่งออกนำเงินตราเข้าประเทศอันดับต้นๆของไทย วันนี้เราจะพาไปชมสหกรณ์แห่งหนึ่งที่ส่งเสริมการผลิตข้าวแบบครบวงจร และนำมาแปรรูปส่งไปจำหน่ายยังต่างประเทศ ปัญหาราคา ปัจจัยการผลิตที่เพิ่มขึ้น ซึ่งสวนทางกับราคาผลผลิตจากการทราบปัญหาของสมาชิกที่มีอาชีพทำนา สหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัด ได้ร่วมกับกรมส่งเสริมสหกรณ์ หาแนวทางช่วยเหลือสมาชิก โดยได้จัดทำโครงการส่งเสริมการปลูกข้าวแบบครบวงจร เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต เน้นการผลิตที่มีคุณภาพแตกต่าง ปลอดภัยต่อผู้ผลิตและผู้บริโภค พร้อมแสวงหาช่องทางการตลาดที่แตกต่างออกไป ปัจจุบัน สหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัด ได้แปรรูปเป็นข้าวกล้องจำหน่าย ให้ผู้ส่งออกข้าวไปต่างประเทศ จากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถจำหน่ายข้าวได้มากกว่า สามพันเก้าร้อย ตัน มูลค่ากว่า สี่สิบหกจุดหก ล้านบาท
ผมนายเลี่ยมสายมงคล สมาชิกสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัด ทำนามา เก้าสิบไร่ เป็นสมาชิกมาสามสิบปี ก่อนนี้ก็ขาย แล้วก่อนนี้เอาเข้าไปขายตามโรงสีเรื่องมีเถ้าแก่มาเลยหาว่าเจ้านู้นขายตรงนี้ดีเกียวอะไรเขาก็จะมาหา มีนายหน้ามานั่นแหละ แล้วก็ไปขายตามโรงสีทั่วไปแล้วปัญหาที่พบจากการขายข้าวให้ได้หน้า ถูกกดราคาราคาก็จะต่ำลงมาอะไรอย่างนี้ มันจะมีปัญหาตรงนี้แหละครับ ที่ว่าขายข้าวทั่วไปนั่นนะแต่ก่อนเนี้ยหลังจากเข้ารวมโครงการกับสหกรณ์ก็มีเงินทุนมาให้ มีคำแนะนำมีเมล็ดพันธุ์มีตลาด ดูแลทุกอย่างให้มีเงินทุนมีรถดำนามามีปุ๋ยมาดูแลแล้วก็รับซื้อถูกตลาดมันนอกมันจะถูกกว่าพอสหกรณ์รับซื้อหลักมันจะขึ้นราคาไปอีกตันละห้าร้อยถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ได้หนึ่งพันห้าร้อยบาทต่อตันส่วนต่างนะแต่ก็เดี๋ยวนี้ก็เลยรู้สึกว่าดีขึ้นทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
จุดเริ่มต้นของสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดนะครับเราได้ผลิตข้าวสีขายในประเทศทางเชียงรายนะครับได้เห็นว่าสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัด ผลิตข้าวแข็งก็ได้มาสั่งวัตถุดิบจากสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดเพื่อไปคัดแยกและแปรรูปนะครับข้าวนำไปส่งยังต่างประเทศแล้วหลังจากนั้นทางคู่ค้านะครับที่เดินทางมาจากออสเตรเลียได้มาดูว่าสหกรณ์การเกษตรของเราเนี่ยได้มีโรงสีแล้วเรามีโรงคัดเมล็ดพันธุ์นะครับอีกหนึ่งโรงแล้วเรามีกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับได้ผลิตข้าวส่งให้กับทางสหกรณ์ คู่ค้าก็ได้มาติดต่อคุยกับทาง สหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดว่า เขาต้องการข้าวแข็งจากสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัด ให้สหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดเป็นผู้ผลิตแปรรูปข้าวส่งไปยังต่างประเทศปัจจุบันนี้นะครับได้มีการส่งเสริมนะครับ การผลิตข้าวไปยังต่างประเทศออสเตรเลียสิงคโปร์มีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ไร่ มีสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ สองร้อยเก้าสิบแปด คน แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ส่งเสริมสมาชิกผลิตข้าวนะครับเรา ซื้อแพงกว่าราคาท้องตลาดนะครับ สมมุติว่าราคาท้องตลาดราคา เจ็ดพัน เราก็จะซื้อแพงกับพ่อค้าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ถ้าผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับถ้าผ่านมาตรฐานนะครับจากราคาพ่อค้าซื้อ เจ็ดพัน เราก็จะซื้ออยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาท ต่อตันนะครับ อันนี้สมาชิกก็อยู่ดีกินดีโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์สนับสนุนนะครับงบประมาณสร้างโรงอบขนาด สามร้อยห้าสิบ ตันนะครับให้กับทางสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดโดยขณะนี้นะครับทางสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดนะครับ ได้มีโรงสีขยายโรงสีเพิ่มนะครับเพื่อผลิตข้าวส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับเป็นข้าวอินทรีย์นะครับตอนนี้ทางสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดพร้อมแล้วที่จะผลิตข้าว ส่งไปยังต่างประเทศนะครับ
สหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัด ได้มีการจำหน่ายยังประเทศส่งออกก็คือประเทศออสเตรเลียและประเทศสิงคโปร์ค่ะ ในส่วนของประเทศออสเตรเลียนี้ของเราจะมีการทำบรรจุภัณฑ์เป็น big bag และในส่วนของประเทศสิงคโปร์เราจะมีการทำเป็นก้อนละหนึ่งกิโลค่ะ ข้าวสหกรณ์ก็มีข้าวขาว สี่สิบเก้า กิโลนะคะ ของสหกรณ์นี่จะทำเป็นข้าวแข็ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยการจำหน่ายก็จะเป็นข้าวขาว สี่สิบเก้า กิโล สิบห้า กิโล และ ห้า กิโล แล้วก็จะมีมะลิถุงละบรรจุแพ็คละ ห้า ห้า กิโลค่ะ แล้วก็ในส่วนของส่งออกก็จะเป็นแพ็คข้าว หนึ่ง กิโล ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นข้าวมะลิกล้องนะคะ เป็นแพ็ค แพ็คปริมาณ หนึ่ง กิโลนะคะ อันนี้จำหน่ายที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวบรรจุ ห้า กิโลนะคะ เป็นข้าวมะลิถุงสีทองตาซุ้มประตูเมืองนะคะ ของ ของสหกรณ์ลับแลเองค่ะ อันนี้จำหน่ายในประเทศนะคะ ก็มีจำหน่ายตามทุกสาขาของสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดค่ะ